คุณพิพัฒน์รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีคมนาคม วันนี้เปิดเผยครับคนละครึ่ง plus เป็นมาตรการที่ช่วยพี่น้องประชาชนแบ่งเบาภาระค่าครองชีพเพราะฉะนั้นการเดินทางก็ต้องแบ่งเบาได้ประหยัดสะดวกและเท่าเทียม ระบบรถไฟฟ้าในเมืองรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินสายสีม่วงสีชมพูสีเหลืองสายสีเขียวสายสีแดง BTS Airport Link ได้หมดเรือด่วนเจ้าพระยาเรือไฟฟ้าขสมก.รถบริษัทขนส่ง รถโดยสารเอกชนที่เข้าร่วมโครงการได้หมด ยกตัวอย่างรถโดยสารเอกชนนครชัยแอร์ได้ ปิยะรุ่งเรืองทัวร์ศรีสุเทพขนส่งระยองทัวร์ Next Express แสวงบริการนี่เป็นตัวอย่างครับ สามารถเข้าร่วมโครงการได้นะ นี่ขสมก. MRT นะก็มีแบนเนอร์นะประชาสัมพันธ์นะให้ ประชาชนเข้าถึงได้ใช้สิทธิ์ได้อย่างเต็มที่ เนี่ยบรรดาผู้ประกอบการ เห็นไหมแต่ว่าวิธีใช้ก็ต้องไปสแกนโดยตรง แล้วก็วันนี้การใช้รถโดยสารสาธารณะแล้วก็รวมไปถึงรถไฟฟ้าครับ คนละครึ่งเนี่ยสามารถใช้ได้ด้วยนะรถไฟฟ้า นี่ MRT บรรยากาศวันนี้แต่ต้องไปซื้อตั๋วที่ห้องจำหน่ายตั๋วนะ
กับเจ้าหน้าที่
จากเจ้าหน้าที่นะซึ่งเราก็ต้องใช้ผ่านแอปเราอะเวลาจ่าย นะแต่ว่าเราจะไม่สามารถใช้กับ
ตู้
ตู้นะ
อืม
รวมไปถึงตั๋วเดือนอย่างเงี้ยไม่ได้
ไม่ได
นะต้องเป็นตั๋วแบบนี้
้
อันนี้ MRT เนี่ยบรรยากาศ MRT BTS ก็เหมือนกันครับสามารถไปใช้ได้เนี่ยต้องไปที่ตั๋วแล้วก็สแกนอย่างเงี้ยเอามือถือเราอะ ก็ใช้เหมือนเวลาซื้อของจากแม่ค้าทั่วไปอะ
ค่ะ
เนี่ยครับใช้ได้ครับ รถไฟฟ้าในกรุงเทพมหานครรถโดยสารในต่างจังหวัดรถเมล์เรือ
ได้หมด